ดิฉันชื่อหมอลำภัสรา ดาวคะนองค่ะ เป็นประชาชนตำบลบ้านแพอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ซึ่งเป็นถิ่นกำเนิดภูมิลำเนาโดยกำเนิด โดยความยินดีและโดยความมีเกียรติอย่างสูงยิ่งที่ได้รับมอบหมายหน้าที่นี้เป็นผู้ถ่ายทอด ซึ่งทางก่อนล่ำก่อนนี้ ขึ้นมาให้ได้ฟังทุกๆท่านนะคะ โอ้ โอ้ย ละน้อง ละคุณเอ๋ยคุณของอินว่านั้นอานันตาคุณา ยิ่งโลกทุกสิ่งในโลกไต อาศัยสน แม่นอยู่กินละใส่สน แม่นอยู่กินว่าดินเอ้ย โอ้ยนอโอ้ย นาม อันนี้ก่อนที่จะละในเรื่องเป็นสำเนียงทางลำลองตัวดิฉันภัสรา ดาวคะนองผู้ที่มาโอลองว่าลำเจ้าก็ใส่งานขอเรียกไปยังทานประธานใหญ่ในพิธี ท่านนฤชาโคสะศรีวิไลผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานในงานนี้ตามฎีกาหมายตานเนื่องในงานสำคัญ เพื่อกระจายเผยแผ่ ให้ชาวไทยได้รับรู้คุณค่าว่าแห่งดิน ละวันดินโลกบอกให้สิ้นสำคัญยิ่งเป็นหนักหนาทั้งโลกาได้ย่อยกเป็นวันสำคัญใด เพื่อสร้างความตระหนักให้ คนทั้งหลายเห็นคุณค่า วันที่5 ธันวาสามัชชาเพิ่นก็ตั้งเห็นพร้อมว่าทั่วกัน วันดินโลกว่านั้นน้องพี่อย่าลืมหลงตรงกับวันลาสมภพองค์พ่อภูมิพลเจ้า ผู้ที่เอาพระไทยตั้งหาแนวทางวางใจ ใส่ แก้ปัญหาดินไทยให้คลายความทุกข์แก่นแดนดาวอาวดมที่บ่อนใดเข้มสมพระองค์พอน้อศึกษ หาแนวทางพัฒนาจนว่าทำน้อยกินได้ ทงกุลาในข้าวกีมันสิมีอย่างนอตั้งแต่ยุ่งกะบ่พอตั้งแต่ยากกะบ่พอยางไม่บ่ใหญ่ยังพระองค์ทรงคำสั่งจนต่างเก่านอเดิมนาเดี๋ยวนี้ทุ่งกุลาสิปลูกหยังกะงามลำเขาอยู่หน้าป่าอยู่น้ำเขียวงามงามอุดม เด่น คือจังเห็นอยู่เสมอได้ลือกองดอกซาไก่ทั้งก่อเต้านั้นก็ได้พระองค์พอหนอศึกษา ทางผู้พิงผู้พานจัดโครงการนำไปช่วยพัฒนาเขาหินซ้อนจากเชิงเสา จนเขา ลัน ต่างประเทศเก้าขานสมาพันธ์เก้าโยงเสสองพ่อพระองค์จังตกลงใจมันเอาวันงานสำคัญพอย่อขึ้นให้โลกรู้สู้หน้าว่าเผ่าไทยกำหนดกันเอาไว้หาท่านว่าวันดินโลกโจกคนไทยเพียงแค่เขาแซ่สองจนสุวรรณย้อนของการบ่พอนั้นเกิดผลเด่นเห็นประจักษ์บ่ว่าแต่ในไทย ทางเมืองไกลนำไป แล้ว และนำไปทำนำไปฟื้นพื้นแผ่นดินจนเย็นสูงต่างประเทศได้โฮมองค์ภูมิปิองค์ภูมินปินเก่าสยามป่าพอผาไทยคนทั้งหลายระลึกได้เห็นคุณค่าหนอคุณดินเห็นถึงความสำคัญใส่กันนอไฟฟืนให้ยังยืนเนอไปหนาเพื่อประชามนุษยชาติทั้งหมู่สาปังพร้อมสิ่งแวดล้อมผู้โซแนวจังแม่นีสาแล้วกันทุกส่วนหนอร่วมกันสถานีพัฒนาที่ดินกรมพัฒนาที่ดินเป็นหน่วยงานประสานไว้ ทั้งวิจัยศึกษาคนตามหนทางพระองค์ พอ หวังสิต่อสืบไว้ ไทยยังอยู่ยืน พลิกแผ่นดินให้กลับเพื่อนขึ้นมาชีวิตใหม่ให้ทินไทยฐานีสง่าสีละงามลำอย่าสมัวละทำลายให้เอาใจมาหุ่มห่อ รักษาดินเด้อแม่รักษาดินเด้อพ่อ พั นาอย่าวางเว้น สู้เน้น แม่นซอยกัน ให้สู้เน้น แม่นซอยกันสู่คนเดิน โอ้ย นอชาวไทย
ก็จบลงไปนะครับในเรื่องของชุดการแสดง